สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับ และนี่คือเกม Digimon Master วันนี้นะครับสารานุกรม Digimon อี พี ที่ สามสิบ นะครับ เรามาทำความรู้จักกับชาวมอนคอสไฟ นี่ชาวมอนคอสไฟนะครับ ใครที่ดูผม stream มาตลอดนะครับ จะรู้ว่าช่วงนี้ผมเล่นชาวมอนคอสไฟเนาะ ชาวมอนคอสไฟนะครับ ก็เป็น ตัวสุดท้ายของสายการวิวัฒนาการดิจิคอร์สแบบปกตินะครับ ถ้าจะเล่นจริงๆจะต้องมีตัวของชาวมอนนะครับ บาลิสตามอน โดลูลูมอน สตามอน แล้วก็สเปโรมอนนะครับ ถึงจะ ดิจิคอร์สได้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราลองดิจิคอร์สดูนะครับ นี่เป็นไง ปับก็ให้ นะครับ ดาบก็จะเปลี่ยนไปเนาะ แถมยังมีปืนเลเซอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ ชามอนคอสไฟนั้นเป็นดิจิมอนระดับ rank เอส เอส เลยนะครับ เป็นประเภท ยู เอ็น ธาตุเหล็ก ชนะแสงแพ้สายฟ้า ชนะ เอ็น โอ ชนะ Data ชนะวัคซีน ชนะไวรัสนะครับ และยังสามารถใส่ chipset ได้ถึง สอง ช่อง ได้แก่ chipset เอ็น เอส พี แล้วก็ วี บี ครับผม และยังมี สอง skill ให้เลือกใช้เนาะ คือ หนึ่ง Impact Laser ครับ คือการยิงเลเซอร์ใส่ศัตรู และ สอง Meteor Impact คือการรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ที่แขนและพุ่งใส่ศัตรูเหมือนกันนะครับ อ่า นี่คือคอร์สไฟ นะฮะ รายละเอียดอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่ก็เป็นดิจิมอนระดับ rank เอส เอส นะครับ สามารถหามาเล่นได้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ก็ไปที่กำแพงน้ำแข็งนิรันดร์ครับผม ช่วงนี้ผมก็ทำซีรีส์ Digimon Cross War นะ ก็ทำเกือบครบแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะไปทำในส่วนของ Blue Fair เนาะ ก็เป็นพวกแบบ Greymon Mail Burst นะครับ เออ แล้วก็แบบพวก Seed Greymon โอ้โห Metal Greymon ว่ากันไปนั่นนะครับ ฝากติดตามมาด้วยนะ อ่า เดี๋ยวหาทำเลเหมาะๆก่อน <laughs> ไอ้พวกนี้บอก เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ใช่ มาอีกแล้วครับ นี่ นี่คือคอสไฟครับ เสียดายครับ คอสไฟน่าจะลอยหน่อยนะ เพราะว่าตัวปีกที่หลังเขาบินได้นะครับ เออ ที่เป็นตัวปีกของสไปโรมอนเนาะในเรื่อง แต่ว่าในเกมมันให้วิ่งเอาอะ เสียดาย เสียดาย ถ้าโจมตีครับ นี่ฟันโชะเข้าไปเลยครับ นี่ นะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ การฟันของเขาก็ฟันทึบฉับรวดเร็วทันใจครับ อ่า ตัวดาบมันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เสียดายเนาะ มันน่าจะเอาเลเซอร์ที่มือซ้ายยิงผสมไปด้วยนะ หมายถึงท่าโจมตีธรรมดา อันนี้เน้นฟันครับ อาจจะไม่ค่อยต่างจากคอสโฟเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ฟันไปดิ เออ อือหือ นี่ครับ ฟันหมดไม่สนลูกใครอะบอกเลย <laughs> เออ ขาล้างบางละกันเกมอน เดี๋ยวเรามาทดสอบ skill กันนะครับ ทุกคนครับ อ่า ผมลืมปิดตรงนี้ ได้อยู่ ทดสอบ skill ที่หนึ่งนะครับ Impact Laser ครับผม นี่เลย เออ ก็เป็นการยิงเลเซอร์ที่มือซ้ายนะครับ นะ Impact Laser เห็นไหม Impact Laser นี่ อันนี้เป็น skill ที่หนึ่งนะ ต่อไป skill ที่สองนะครับ Meteor Impact ครับผม แล้วเราเปลี่ยนตัวก่อน Meteor Impact ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม แต่ผมว่ามันค่อนข้างดี ค่อนข้างเท่ ค่อนข้างเท่ อ่า ลองกับ ซาเบเลมอน นะครับ Impact Meteor นี่ครับ เออ เป็นไง <laughs> ผมชอบนะ นะครับ เอามุมนี้มั่ง Impact Meteor นี่นะครับ cooldown ไม่นานนะ อันนี้ต้องบอกก่อน cooldown ไม่นานครับ Impact Laser นี่เป็นไง สวยนะครับ skill ดีครับ เพราะว่าผมใช้ทุกวันนะ <laughs> เออ ก็ผสมผสานไปครับ นี่ครับดู โอ้โห สุดจัดนะครับ สามารถใช้สลับกันได้นะ ระหว่าง Impact Laser แล้วก็ Meteor Impact นะครับ สุดจัดบาลัดบอกบอกเลยนะ นี่ฟันเข้าไป Impact Laser Meteor Impact นี่นะครับ <laughs> ประมาณนี้สำหรับตัว ชาวมอนคอร์สไฟ นะครับ ก็ผมรีวิวสุดทางนะ บอกเลย ดีครับดี ดูครับ ปัก <laughs> ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปทำภาพปกก่อนได้ไหม นี่ โอ้ย มันกระโดดอะ มันกระโดด แป๊บนึงนะ หนึ่ง สอง สาม แฉะเข้าไป เออ หรืออาจจะใช้ภาพปกที่ผมตั้งไลท์ไว้อยู่ก็ได้นะ คืออารมณ์เหมือนกับนักรบโบราณ อ้าว พลังหมด ชิบหายแล้ว พลังหมด <laughs> โอ้ กำลังจะปิดคลิปเลย นะครับ กินพลังงานเยอะเนาะ เพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ใช้ดิจิออร่าครับ อ่า ดิจิออร่ามันจะต้องใส่ตรงนี้เนาะ เออ จริงๆผมก็มีแหละครับ แต่ว่า เอ่อ มีน้อยครับ ใช้สอยอย่างประหยัด เพราะว่ากลัวใช้ไปแล้วเดี๋ยวหมดครับ หมดขึ้นมานี่งานงอกเลยนะ เออ ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ถ้างั้นก็ขอลาไปด้วย Meteor Impact แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part ต่อไปเด้อ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย